มื้อนี้มาหาบักซูชิเด้อมันสิมาลัดบ่มื้อได้ได้อั่นปิ้งไก่มาฝากมันนำมื้อนี้มันไปไสล่ะมันคือบ่แล่นมาลัด
บ่อยู่ อยู่ทุ่งนา
<laughs> พู้นมันอยู่ทุ่งนาเอาปลาอยู่พู้นเฮ้ยเฮ้ยรู้เด้อแล่นมาแล้วไอ้หนึ่งพู้นแล่นมาแล้วแล่นมาแล้วไสมันสิมาบ่มาแล้วเว้ยนั่น
หูปานหมา
ก็หมาเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีแม่สิหนีแม่มายืนอยู่หน้าหยังบัดนี้รู้เดะล่ะบ่ใกล้ดอกพู้นนำก่อนล่ะนำทางนำทางไสล่ะไสล่ะโอ้ยโอ้ยบ่มีหยังมาให้มันกินนี่สิเสียใจแรงเดะนี่แล่นลัดปานนี้นะ
เอิ้นกูมาคักคักเลย
อืมเอิ้นกูมาบ่มีหยังให้กูกินเด้อเบิ่งเด้อไปทางใดเอาไม้ออกให้มันเด้อท่าท่าท่าเปิดประตูข้างคุณรู้เด้อล่ะข้างนี้ก็เปิดเออไปพุ่นแล้วเรามาพี่โอ้โฮกระโดดเฮ้ย
เฮ้ย
หือโอ๊ยเร็วๆแหน่โอ๊ยไอ้หนึ่งโทรศัพท์เด้นั่นน่ะ
เดียวเด้
อันเดียวนึงกินเล่นโลดจั่งซี้โอ๊ยอย่าแกล้งเถาะ
ฝึกมันโดดเนาะ
มันน่ะเมื่อยเดะไอ้หนึ่ง
เอ๊ะ
<laughs> บาปมันว่าหมดล่ะเอิ้นกูมาให้กินส่ำนี้สิบบาทเอาขนมให้มันกินอีก <laughs> เบิดแล้วดูสิมึงกัดขาน่ะบาด
เดี๋ยวเบิ่งเฮาตกไปแดง
พอแล้ว
เบิดละซูชิเอ้ยมีส่ำนี่ล่ะสิ มื้อหน้าจั่งกินอีก เนาะ